ตอนนี้ก็ม็อบเมิบก็เริ่มแล้วครับจะลงถนนกันแล้วสิบโมงเช้าไล่แพทองธารไปอยู่เขมร นะครับอืมนะอนุทินรับลูกไม่แฮปปี้ปมคลิปเสียงนายกฮุนเซน นะครับนะตอนนี้ก็ คลิปเสียงทุบนายกตลาดหุ้นไทยดำดิ่ง ดัชนีร่วง หนึ่งพันหนึ่ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด นะครับหลายคนก็สิ้นหวัง สิ้นหวังกับภาวะผู้นำของแพทองธารชินวัตรก็คือพูดง่ายจุดจบอะนะจุดจบแล้วดูดูแล้วก็ นะฮะก็ก็คงจะจบอะนะ นะครับกร จาติกวานิชแนะพรรคร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยที่นายกลาออกหากไม่ยอมลาออกก็ควรถอนตัวกรณีคลิปเสียงเกินเยียวยาเข้าข่าย นะครับนี่คุณกรจาติกาวนิชบอกว่าเป็นการทรยศต่อตำแหน่ง นะครับเรียกว่าทรยศต่อตำแหน่งนะคุณกรนะ นะครับ นะครับอนุทินเดดไลน์ขอคืนมหาดไทยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะปัดตอบไม่รอยื่นไม่รอยื่นรายชื่อปรับครม.นะครับอืมนะครับ ฮุนเซนเตรียมเปิดโปงนักการเมืองไทย นะครับยักยอกทรัพย์สินไว้ที่เขมรเอาละชิบหายแล้วสิ นักการเมืองไทยที่ยักยอกทรัพย์สินแล้วไปฝากไว้ที่เขมร นะครับไม่รู้ว่า นะระดับไหนยังไงนะครับนะยักยอกทรัพย์สินโกงชาติบ้านเมืองแล้ว เอาไป ฝากไว้ที่เขมรฮะ นะครับใครบ้างครับนี่ฮุนเซนเล่นเต็มที่ครับ นะครับเพราะนั้นก็เหลี่ยมคูเล่เหลี่ยมต่างๆนายกไทยหลานอิง นะครับหลานอิงกับลุงฮุนเซนนี้ก็ เหลี่ยมคูเป็นคนละเรื่อง นะ นะครับคนละเรื่องเลย อยากได้อะไรลุงบอกมาเดี๋ยวหลานจัดให้ นะครับอยากได้อะไร บอกมานะครับอืมนะครับเดี๋ยวจัดให้ครับ นะ นะครับอืมนะฮะ เนนะครับอืมโอ้ คนออกมาด่าทออะไรกันเต็มไปหมด อืมนะครับ อืม นะครับเสี่ยหนูอยากจะไปเรียนวิชาฝ่ายค้านกับน้องไอซ์ ลาก่อนครับนายเออนะครับอืมนะเก็บของหมดแล้วครับห้องมหาดไทยทำเนียบ นะครับอนุทินบอกไม่เอาแล้วกู นะภราดรก็จ่อลาออกจากรองประธานสภาคนที่สอง นะครับอืมอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้นะฮะ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรฟังเสียงนายก หลานอิงคุยกับลุงฮุนเซน พี่น้องคิดยังไงฮะ นะครับ ผมเองก็ นะครับในฐานะเป็นคนไทยนะ ในฐานะเป็นคนไทยนะครับอืมนะฮะ นะฮะในฐานะเป็นคนไทยก็ รู้สึก ผิดหวัง นะครับผิดหวังนายกรัฐมนตรีคนไทยนะฮะคือความรู้ความสามารถไม่มี สติปัญญา อาจจะไม่เพียงพอในการบริหารประเทศแต่พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย มันเหมือนว่า นายกคนปัจจุบันเนี่ย นะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ย มีความห่วงใยผลประโยชน์ของประเทศชาติมากน้อยเพียงใด นะครับพอฟังแล้วเนี่ยปุ๊บแล้วมันเหมือนกับอ่อนน้อมถ่อมตน เรียกคุณลุง อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็บอกว่าเคารพรัก คุณลุงเสมออืมนะทำตัวเป็นตัวเล็กๆเป็นหลาน นะครับแล้วก็เอาจุดบอดจุดอ่อนของตัวเองของของตัวอิงของรัฐบาลและของประเทศ นะครับไปเล่าให้กับฮุนเซนฟัง นะครับนะเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆเรื่องว่าสถานการณ์การเมืองตัวเองกำลังย่ำแย่คะแนนนิยมตกต่ำ นะครับเรื่องกัมพูชาเนี่ยคะแนนตกต่ำก็ไปเล่าให้เขาฟัง นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเรื่องสำคัญเราเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยของประเทศไทยกำลังมีปัญหาเรื่องข้อพิพาทดินแดน นำเรื่องความตกต่ำ นะ ความอ่อนแอจุดบอดต่างๆไปเล่าให้คู่ต่อสู้ฟัง นะครับ นะไม่มีใครเขาทำกัน นะครับและยังมีแล้วทำอะไรก็เกรงกลัวฮุนเซนไปหมดด้วยความเคารพด้วยความเคารพไปหมด นะครับและถึงขนาดบอกว่าคุณลุง อยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวจัดการให้ ขอให้บอกมานะครับอยากได้อะไรขอให้บอกมาแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าอยากจะได้ปราสาท นะปราสาททั้งสามปราสาทอยากได้ช่องบกอยากได้ดินแดนไทยเนี่ยอย่างนี้เราก็จัดให้เขาหรือเปล่า อยากได้อะไรบอกหลานอิง พี่น้องครับ นะครับพอฟังแล้วเนี่ยเรา ไม่รู้จะพูดยังไง นะอยากได้อะไรให้บอกมา ถ้าเขาอยากได้ดินแดนเรานะ อยากได้ปราสาทนะอยากได้ช่องบก นะครับท่านนายกก็จะยกให้เขาหรือเปล่า เพราะว่าท่านนายกพูดเองนะครับอยากได้อะไรให้บอก บอกกันส่วนตัวเลย บอกกันสองคนไม่มีใครรู้หรอก นะคราวที่แล้วหลุดไปสื่อเซอร์ไปเอาไปเผยแพร่ มีอะไรลุงบอกหลานเลย นะครับอยากได้อะไร เดี๋ยวมันเกิดอยากได้อยากได้ปราสาท สามปราสาท นะอยากได้ที่ดินพิพาท นะครับอยากได้ทุกอย่างแล้วท่านนายกจะยกให้หมดเลยเหรอครับ นะท่านอย่าลืมว่าท่านเป็นนายกของประเทศไทยท่านบอกกับฮุนเซนว่า นะเอาเรื่องจุดอ่อนของท่านบอกเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ยตกต่ำที่สุดเลย นะครับตกต่ำย่ำแย่ที่สุด นะครับ นะคนไทยจะไล่ไปเป็นนายกเขมรแล้ว เรื่องแบบนี้ไปเล่าให้เขาฟังได้ไงมันเป็นเรื่องของความอ่อนแออ่อนด้อย ไร้เดียงสาไร้ประสบการณ์ นะบางคนอาจจะใช้ถึงคำว่าสิ้นคิดหรือเปล่า จุดบอดจุดด้อยของเราไปเล่าให้เขาฟังทำไมบอกเขาหมดเลย เนี่ยมีปัญหากับแม่ทัพภาคสองเนี่ย แม่ทัพภาคสองอย่าไปฟังอะไรเขาเยอะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราอู้ เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา แม่ทัพภาคสอง เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเขาไม่ใช่พวกเรา แสดงว่าเราก็คือหมายถึงใครครับ ฮุนเซนกับ <coughs> ฮุนเซนกับ แพทองธารชินวัตรคือพวกเดียวกันและแม่ทัพภาคสองเป็นเป็นใครอ่ะ เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขมรกับ ฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรเป็นพวกเดียวกันหรือครับ แล้วก็แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเอา อะไรกันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยเอ่อบอกว่าแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็นนายกเขมรนี่สงสัยน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ผมฟังคลิปแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกโอ้โหลูกเอ่อฮุนเซนเป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น เป็นไงฮะ โดนล่อซื้อโดนดักฟังโทรโดนอัดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปปล่อยคลิปประจานไปทั่วโลก ฮุนเซนยังบอกว่า นะครับคลิปเนี่ยนะปล่อยให้กับคนอีกแปดสิบคนเขารู้กันหมดแล้วทั่วโลก นี่แค่คลิปสั้นนะเดี๋ยวมาอีกสิบเจ็ดนาทีเสร็จ ปล่อยคลิปหมดครับ นะครับ นะแรกๆก็คนในรัฐบาลบอก เอ ไอ ก็พยายามจะมา แบบ นะแถกันไปน้ำขุ่นๆแต่ตอนหลังก็นายกออกว่าอ๋อเสียง เสียงเสียงเสียงหนูเอง เสียงคุณหนูอิงเองจบครับ แล้วผมฟังวันนี้นะครับนายกออกมาแถลงอ่าอ่าแถลงบางคนก็บอกแถ บอกว่าอะไรครับ นะครับการคุยกันส่วนตัวระหว่าง นะครับแพทองธารกับฮุนเซนนั้น การเรียกคุณลุงเป็นเรื่องปกติ นะครับอยู่ในในคณะรัฐมนตรีก็เรียกคุณอาคุณพี่คุณลุงคุณน้าคุณอาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่สถานสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยจะเสียดินแดน เขมรจะพาเราไปศาลโลก นะครับแบนสินค้าเรา ปิดด่าน ด่าทอใส่ร้ายประเทศชาติเยอะแยะมากมาย เราไปคุยในลักษณะที่ต่ำเตี้ย เลี่ยดิน เรียกเขาเป็นคนลุงให้ความเคารพอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ แล้ววันนี้ท่านนายกยังออกมาแถอีกบอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่ทัพภาคสองคุยกันแล้วไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเราไปด่า ไปด่าแม่ทัพของเราว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกับเรามันฝ่ายตรงข้าม นะและแม่ทัพภาคสองเขามีหน้าที่อะไรครับเขามีหน้าที่ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับการที่เขาให้สัมภาษณ์และฮุนเซนโกรธแบบที่แพทองธารบอกฮุนเซนไม่ชอบเลยแม่ทัพภาคสองบอกว่าแผ่นดินกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับถ้าจะเอาต้องดวลกันเขาบอกโอ้ฮุนเซนไม่ชอบ นะครับนะอ่าอิงก็เลยเอาใจฮุนเซนบอกโอ้อย่าไปสนแล้วเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา อยากได้อะไรบอกมาอยากเปิดด่านจัดให้อยากทำอะไรบอกมาจัดให้ไม่มีใครรู้หรอกสองคนนี่แหละ นะครับ หลายๆคนก็กลัวว่าจะไปยกดินแดนไทยให้กับเขมรหรือเปล่า โอ้โหพอมันมีเสียงคลิปออกมานี่ก็ภาวะผู้นำนี่จบเลย มันไม่ไม่สมควรจะเป็นผู้นำประเทศ และยังบอกว่ามันเป็นการคุยกันส่วนตัว private นะเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองนี่ผมอยากจะกราบเรียนนะ ผมเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองหรือที่เขาเรียกว่า Technique of Negotiation นี่วันเสาร์นี่ก็บรรยายนะที่ลาดกระบัง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะผมจะเล่าให้ฟังนะ หลักของการเจรจาต่อรองเนี่ย นะผู้เจรจาจะต้องไม่ทำให้ตัวเองกระจอกหรือต่ำต้อย นะ ทำตัวกระจอกอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ำต้อยจากผู้เจรจายิ่งโอ้โหสงครามเนี่ยคุณไปดูอิหร่านกับอิสราเอลนี่ไม่มีใครยอมใครอ่ะคุณถล่มมาผมก็ถล่มคุณ คือมันต้องมีลักษณะแบบเขาเรียกอะไรในลักษณะเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบโอ้โหด้วยความเคารพด้วยความห่วงใยสุขภาพเป็นยังไงโอ้โหเราไม่ต้องไปสงสารสนใจสุขภาพหรอกสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติ